เห็นแล้วริดสั่นโบว์ แวนด้า แหวกอกลึกโชว์ผิวขาวๆ แซ่บขนาดนี้ลูกสาวว่ายังไง สุดแม่โบก็ได้มีเวลาพาลูกไปพักผ่อนหย่อนใจถึงสมุยรับการบรรยากาศหนาวริมทะเล แม่โบก็ไม่พลาดจะขอ โชว์แซ่บๆเบาๆด้วยการใส่ผ้าลุคใส่ไม่สีดำและแหวกอก พร้อมกับกางเกงขายาวสีดำใส่ แหวนสามเก๋ๆยืนถ่ายรูปชิดๆริมบึงพร้อมแคปชั่นสมุย แม้ว่าจะมาแค่ถ่ายรูปเดียว ก็ทำเอาไอจีแทบแตกที่นานๆที่จะเห็นแม่โบโชว์ผิวขาวๆผ่องสุดเซ็กซี่ขนาดนี้ ว่าแต่น้องมะลิห่วงคุณแม่ไหมล่ะคะเนี่ย